สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องนครอุดรฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้เราก็พามาดู การเลี้ยงอ้นนะครับ อ้นตอนนี้นับว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับ ซึ่งกำลัง เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนะครับ สำหรับกลุ่มคนเลี้ยงตัวอ้น สำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาดู การให้อาหารน้องอ้นครับ ว่าเขากินอะไรบ้าง มาลูกมา สำหรับอ้นตัวนี้ก็อายุ หกเดือนย่างเจ็ดเดือนครับ เป็นอ้นตัวผู้ เราไปรับชม คลิปการกินอาหารของน้องอ้นกันเลยครับ ครับมาดู อาหารน้องอ้นกันครับว่า เขากินอะไรกันบ้าง หลักๆก็จะมี มีไผ่ครับมีไผ่มีอ้อย มีข้าวโพดครับ ข้าวโพดจะเป็นข้าวโพดสดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นข้าวโพดแห้งก็ได้ แล้วก็ส่วนอาหารเสริมของน้องอ้นก็จะเป็น อาหารสุนัขครับ บางที่เขาก็จะให้เป็นอาหารแมวหรือว่า เป็นอาหารหมูนมนะครับ อยู่ที่คนเลี้ยงครับว่าเราจะฝึกให้เขากินอะไร แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ จะเป็นไผ่นะครับไผ่สด แล้วก็จะเป็นอ้อย หรือว่าจะเป็นหญ้าเนเปียก็ได้นะครับช่วงไหนที่ อ้อยเราขาดเราก็จะ ให้หญ้าเนเปียแทนนะครับ เพราะว่าน้องอ้นเรา เวลาเราเลี้ยงเราไม่ได้ให้น้ำนะครับ เขาจะได้น้ำจาก อ้อยจากไผ่นะครับ สำหรับคอกนี้ก็ จะเป็น ผู้เมียนะครับตัวผู้ นะครับตัวผู้หน้าขาวๆนะครับ อายุ ประมาณหกเดือนกว่าๆครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวเมีย เป็น พ่อแม่คอกเดียวกันครับ พ่อแม่จะออกหน้าขาวครับส่งลูก ออกมาก็จะสีขาวๆหน้านวลๆนะครับ สำหรับบ่อที่เลี้ยงก็ จะเป็น วงบ่อปูนนะครับ ขนาด กว้างแปดสิบ นะความกว้างแปดสิบเซน ความสูงของบ่อก็ สี่สิบเซนครับ สองวง ซ้อนกันนะครับ พามาดูอีกคอกหนึ่งครับ สำหรับคอกนี้ก็จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียทั้งคู่ครับ เป็นพี่น้องกับ พี่น้องเดียวกันกับคอกนี้ครับพ่อแม่เดียวกันครับ อายุ เท่ากันเลยครับ อายุหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือน นะครับตัวเมียทั้งคู่ นะฮะอาหารหลักๆก็จะเป็น ข้าวโพดแห้งครับช่วงนี้ ข้าวโพดสด ไม่ค่อยมีครับ ก็เลยให้ข้าวโพดแห้งไปก่อน วันเสาร์ มาดูอีกบ่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง ก็จะค่อนข้างจะขี้โวยวายนิดนึงครับ เหมือนจะดุนะครับแต่จับอุ้มได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องนะ ตั้งท้องน่าจะได้ประมาณประมาณเดือน เสียงที่ท่านได้ยินก็จะเป็น เสียง นี่ครับ เจ้าตัวนี้ เป็นลูกของแม่โวยวายตัวที่เมื่อกี้นะครับ อายุก็หกเดือน น้ำหนักก็สามโลห้า น้ำหนักดีครับ อายุยังน้อยอยู่ครับน้ำหนักไปสามโลห้าละ คาดว่าตัวนี้น่าจะ ห้าโลน่าจะได้ครับ ถ้าโตเต็มที่นะครับ มาดูอีกบ่อครับ ตัวนี้จะเป็น อ้นกลางนะครับ นะครับ ลักษณะของอ้นกลางก็จะ ออกสี เทาดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ อายุประมาณแปดเดือน น้ำหนักก็ สองโลเจ็ดได้ครับ อ้นกลางจะแตกต่างจากอ้นใหญ่ก็คือสีเขา หน้าเขาจะสั้นๆ ตาตีๆนะครับ แต่อาหารที่ให้ก็เหมือนกันครับกับอ้นใหญ่ แต่ตัวนี้เขาจะกินอาหารหมูนะฮะ อยู่ที่เราฝึกให้กินครับ นะครับมาดูอีกตัวก็เป็นแม่สาวครับ ตัวนี้สีจะออกทองแดง ออกหน้าแดงๆนะฮะ เป็นลูกของนี่ฮะแม่ตัวนี้เหมือนกัน ซึ่งแม่นี้เขาให้ลูกประมาณสามคอกแล้วฮะ ถ้าท้องนี้ก็จะเป็นท้องที่สี่ตัวนี้อายุสิบเดือนย่างสิบเอ็ดเดือนครับ เดือนหน้าก็จะจับผสมได้แล้วครับมาดูแม่สาวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็อายุเท่ากันนะครับสิบ สิบเดือนย่างสิบเอ็ดเดือนใกล้จะพร้อมผสมครับสำหรับคอกนี้ก็จะเป็นลูกอ้นนะครับ ลูกอ้นอายุสองเดือนครับนะครับสำหรับคอกนี้ก็มีสี่ตัวนะครับนิสัยลูกอ้นก็จะชอบเลียนะครับ เชื่องทุกตัวนะครับ สำหรับอ้นที่ฟาร์มเรานะครับ จับอุ้มได้ทุกตัวนะครับ วิธีเลี้ยงให้เขาเชื่องก็นี่แหละครับ ตอนเขาเด็กๆอย่างนี้ก็ ให้เขาเล่นกับเรานะครับ เรามาเล่นกับเขาบ่อยๆนะครับ เขาก็จะชินเขาจะจำกลิ่นเราได้ พอโตมาเขาก็จะไม่กัดนะครับ ไม่ดุ นิสัยเขาจะนิ่งเจ้าตัวเล็กตัวนี้ชอบปีน อาหารก็เหมือนกับ อ้น ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวเล็กกินเหมือนกันเลย มีข้าวโพด อาหารสุนัขแล้วก็ อ้อยไผ่ อายุสองเดือน สำหรับคอกนี้ก็จะเป็นลูกอ้นกลางนะครับ อายุก็สองเดือนกว่าครับ น่าจะเข้าสามเดือนละ สีก็จะแตกต่างกันเลยนะครับกับอ้นใหญ่ ดูครับเปรียบเทียบดูครับ อันนี้ ลูกอ้นใหญ่นะฮะ ส่วนคอกนี้ลูกอ้นกลาง อ้นกลางน้ำหนัก โตเต็มที่ก็จะอยู่ที่ ที่ฟาร์มเราทำได้สองโลกว่านะครับ มาดูอีกคอกนะครับ อันนี้เป็นแม่อ้นใหญ่นะครับ สถานะตอนนี้ก็ ท้องใกล้คลอดครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คลอดแล้วครับ สำหรับอ้นใหญ่เขาตั้งท้อง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ ก็น้ำหนักก็ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า กิโล รอคลอดแล้วท้องป่องเต็มที่แล้วครับ คาดว่าน่าจะได้ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวถ้าคลอดยังไงจะมาอัปเดตให้ชมอีกนะครับ ตอนนี้เราก็มีแม่ท้องอยู่ สองสาม ตัว ก็มีหลายท่าน ติดต่อเข้ามานะครับ ช่วงนี้เรายังไม่มีแบ่งนะครับ ยังไม่มีลูกอ้นแบ่งนะครับ ประมาณช่วงปลายปลายปีนะครับ ถึงจะพร้อมแบ่งอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแม่สาวนะครับ ยังยัง ยังไม่ได้ผสม รอผสมอยู่ครับ ยังไม่พร้อมผสม อายุเพิ่ง สิบเดือนกว่าๆครับ แต่น้ำหนักเขาก็ปาเข้าไป สี่จุดห้า กิโลแล้วครับ ครับสำหรับท่านไหนที่สนใจจะอยากจะเลี้ยงอ้นก็ เข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มได้นะครับ มาขอคำแนะนำคำปรึกษากันได้ หรือว่าท่านสงสัย อยากถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ เดี๋ยวสถานที่เบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องอ้น เดี๋ยวจะ มานำเสนอ ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนครอุดรฟาร์มด้วยนะครับ ท่านที่ชอบเลี้ยงอ้น เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ